ให้ชมบรรยากาศ ประมาณ ห้าโมงเย็น ประมาณนี้นะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบนี้ สวนมัน ได้น้ำฝนนะครับมันก็เขียวๆอย่างเงี้ย ไม่มีเวลาก็ค่อยมาลื้อ ลำไยอายุสองปีก็สูงประมาณเกือบเกือบสองเมตรครับ ข้างล่างก็เป็นระบบ พี อี เหมือนเดิม นะ ระบบน้ำหยดแบบนี้นะครับหน้าแล้งไม่เป็นไร ตอนนี้เดือนเมษา ก็ เขียวอยู่ครับ ข้างบนนี่เป็นมันสำปะหลัง ประมาณนี้นะครับ มันสำปะหลังนี่ก็ สี่เดือนพอดี ปลูกปลายเดือนธันวานะครับยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดธันวา ตอนนี้ก็ สิบห้าเมษาก็ สิบหก สิบเจ็ดเมษาก็ประมาณนี้นะครับ ในช่วงบรรยากาศแบบนี้ นี่บนเขา เห็นไหม มืดหน่อยมืดหน่อย มุมเราทิศแบบนี้ครับ วันนี้ขออนุญาตนำเสนอเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ